จ้าสวัสดีพี่พี่ FC นะคะ วันนี้น้องแรมมีพระสวย พระเก่ามาฝากพี่พี่ FC เช่นเคยนะพี่นะ ราคา150 บาททุกชิ้นนะพี่ ชอบชิ้นไหนทักชิ้นนั้นดู EP ให้เรียบร้อย แล้วก็ ตอบถามราคา เอ้ยไม่ใช่ ดู EP แล้วก็หมายเลขนะพี่นะ ว่าอยู่หมายเลขอะไรอยู่ EP ไหนนะพี่นะ จะได้ไม่สับสนนะพี่นะ จะได้ เข้าใจตรงกันนะพี่นะ ไม่ใช่เอา EP เก่ามาถาม เดี๋ยวเวลาเจ๊ส่งให้ก็บอกไม่ใช่นะพี่นะ ต้องดู EP ให้เรียบร้อย ชอบชิ้นไหนทักได้เลย วันนี้มี 40 รายการนะ ราคา 150 บาททุกชิ้นนะคะ เอามาฝากพี่พี่ FC เนาะ เอาฝากพี่พี่ FC นะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่องน้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะ เรามาเริ่มชมชิ้นที่1กันได้เลยนะ เรามาชมชิ้นที่1กันได้เลย ราคา150 บาททุกชิ้น นะคะ หลวงพ่อทบนะพี่นะเราโบราณ ถูกใจทักหาได้เลย หมายเลขที่1นะพี่นะ ชอบสกิดได้เลยนะ150นะคะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่2นี่เสด็จพ่อรอ5มันจะเป็นเนื้อผงแล้วก็คุกลักดำๆนะพี่นะ นี่ค่ะ ดูให้ถูกใจแล้วก็จัดได้เลย ทักหาน้องแรมได้เลยนะเลี่ยมแล้วขึ้นคอได้เลยนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่3หลวงพ่อพระโคโพธิ คุณาทานหลวงพ่ออหย่างเนาะ ปิดได้เลยนะพี่นะ ชอบก็ตะกิดได้เลย ดูในคลิปให้เรียบร้อยนะพี่นะ ดูให้ชอบแล้วก็ดูให้ถูกใจเนาะ พร้อมที่จะจัดนะพี่นะ มีหมายเลขที่3นะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่4ท้าวเวสสุวรรณ สวยมาก มีเลี่ยมแล้วนะพี่นะขึ้นคอได้เลย ท้าวเวสสุวรรณ นี่ค่ะ อยากรู้ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรเนาะ ปี65นี่ค่ะ มหามงคลพุทธศตวรรษ หลวงพ่ออะไรเนาะ นี่ก็เลยหมายเลขที่4นะต่อไปก็เป็นหมายเลขที่5หล่อโบราณ พระอาจารย์ บอ นี่ค่ะ ปิดได้เลยนะบอ นุสรอะไรเนี่ยอ่านยากเนาะ รวยรวย มีเลขโค้ดนะนี่เลข number อันนี้โค้ดอยู่ฝั่งนี้ ค่าแป้งยังอยู่นะพี่นะ ใครรู้จักก็จัดไปนะพี่ดูกันเอาเองนะ ดูให้ถูกใจนะพี่ถูกใจก็ค่อยจัดนะต่อไปก็เป็นหมายเลขที่6รูปหล่อหลวงพ่อเดิมเนื้ออัปปาก้า นี่ค่ะ ปิดได้เลยสวยจึ้ง ก็ตัดขอบตัดก้นเรียบนะพี่นะสวย หมายเลขที่6นะต่อไปก็เป็นหมายเลขที่7พระสังกระจายฝังเม็ดทับทิม สวยมาก เป็นเนื้อดินนะพี่นะ พระกรุเนื้อดิน สังกระจายองค์ใหญ่ หมายเลข7นะต่อไปก็เป็นหมายเลขที่8นี่ค่ะ อันนี้เป็นเนื้อชิน ปิดได้เลย ชอบผมปิดตะกิดได้เลยใครรู้จักและใครรู้ที่ ชอบสะดุดตาก็ปิดได้เลยติดต่อน้องแรมได้เลยนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่9นี่ค่ะพระสังกระจาย พระสังกระจาย เขาทำเลียนแบบเหมือนเป็นพระนอนเลยนะพี่นะ ปิดได้เลยสวยจึ้ง ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่10ค่ะ หลวงปู่หมุน หน้ากากทอง หมายเลขที่10นะพี่นะ ถูกใจทักได้เลย หมุนเงินหมุนทองปิดได้เลยนะหมายเลข10ต่อไปก็เป็นหมายเลข11พระกริ่งเนื้อสำริดเงินนะพี่นะ ปิดได้เลยสวยมาก ต่อไปก็เป็นหมายเลข12นี่ค่ะ อันนี้เป็นพระกรุเหมือนจะเป็นบางขุนพรหมนะพี่นะ จัดไปนะพี่นะโคตรสวย ต่อไปก็เป็นหมายเลข13อันนี้เนื้อจินตะกั่วนะพี่นะ โอ้อันนี้สวยมาก จัดไปนะพี่หมายเลข13ต่อไปก็เป็นหมายเลข14ปิดตากุ๊กลักแดงนะพี่นะ หลังแบบ โอ้สวย สวยจึ้ง ต่อไปก็เป็นหมายเลข15นี่ค่ะหมายเลข15 60พรรษา ภูมิพลอดุลยเดชนะพี่นะรัชกาลที่9ต่อไปก็เป็นหมายเลข16หลวงพ่อทบ นี่ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อทบ ใช่ไหมใช่หลวงพ่อทบ ค่ะปิดได้เลยนะ สนใจทักได้เลยหมายเลข16ต่อไปก็เป็นหมายเลข17เป็นเหรียญหลวงพ่อเงิน ปี37วัดคลองมงคล ต่อไปก็เป็นหมายเลข18นี่มีดโคตรเก่า มีดหลวงปู่ทิม นี่ค่ะ ด้ามมันเป็นกระดูกนะพี่นะ เป็นกระดูกโคตรเก่า จัดไปนะหมายเลข18ต่อไปก็เป็นหมายเลข19จอบใหญ่หลวงพ่อเงินจอบใหญ่ไข่ปลานะพี่นะ นี่ค่ะ ปิดได้เลย สวยมาก ต่อไปก็เป็นหมายเลข20อันนี้หลวงพ่อพรม หลวงพ่อพรม หลังรอยจานนะพี่นะไม่รู้เป็นหลวงปู่ดูปลุกเสกหรือเปล่า พี่ต้องดูกันเอาเองนะ ถูกใจค่อยเอาไปนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข21นี่ค่ะหล่อโบราณหลวงพ่อเงิน ปิดได้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วก็สะกิดหาน้องแรมนะ ชอบชิ้นไหนทักได้เลยบอก EP ให้เรียบร้อยแล้วก็บอกเลข number นะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมหมายเลข22นี่ค่ะรอยจานอยู่ด้านก้นนะพี่นะ ก้นหลวงพ่อ ปิดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลข23อันนี้เต่า สวยมาก ค่ะหมายเลข23ค่อยๆค่อยๆดูค่อยๆชมนะ ถูกใจแล้วก็ว่ากันไปนะพี่นะต่อไปก็เป็นหมายเลข24อันนี้ตะกรุด ตะกรุดอะไรเนาะหลวงพ่ออะไรอ่ะ ไม่มีบอกอ่ะเหมือนจะเป็นไส้อั่วข้างในนะพี่นะ นี่ค่ะปิดได้เลยนะนี่ มันมาแบบนี้นะน้องแรมก็เลยถ่ายแบบนี้ ไม่รู้ที่มาที่ไปอ่ะทำไงดีอ่ะ แต่เป็นไส้อั่ว ปิดได้เลยนะหมายเลข24ต่อไปก็เป็นหมายเลข25นี่ค่ะ อันนี้พุทธศิลป์ สวยมาก โคตรเก่าหมายเลข25ต่อไปก็เป็นหมายเลข26นี่ค่ะ อันนี้งบน้ำอ้อย โอ้สวยมาก เยี่ยมแล้วนะพี่นะขึ้นขอได้เลยใครรู้จักใครรู้ที่ดูกันเอาเองนะพี่นะ ดูในคลิปให้เรียบร้อยดูให้ถูกใจแล้วก็จัดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข27รูปหล่อหลวงพ่อเงิน นี่ค่ะไม่ได้ตัดคลิปนะเขาเรียกหล่อไม่เสร็จ สวยมาก นี่ค่ะหมายเลข27ต่อไปก็เป็นหมายเลข28นี่ค่ะเหรียญทองแดง อันนี้เขาเรียกเหรียญหลวงพ่อฉุยหรือเปล่าเจ๊ก็เรียกไอ้น้องแรมก็เรียกไม่เป็นนะ นี่ค่ะ ปิดได้เลยหมายเลข28ต่อไปก็เป็นหมายเลข29 อ๋อรูปหล่อหลวงพ่อเงิน เหมือนจะเป็นสังกระจายหลวงพ่อเงินนะพี่นะ เนื้อทองทิพย์สวยมาก โอ้ ดูกันเอาเองนะ ถูกใจก็ว่ากันไป นี่ค่ะต่อไปก็เป็นหมายเลข30พระพิฆเนศสำริดเงิน นี่ค่ะ เนื้อสำริดนะพี่นะ สวยมากพระไม่รู้ที่เยอะนะพี่เนาะ ติดได้เลยนะหมายเลข30ต่อไปก็เป็นหมายเลข31นี่ค่ะอันนี้เป็นพระกรุ อันนี้เขาเรียกกุอะไรอ่ะกุท่าเรือเหรอ ติดได้เลยนะ ชอบก็สะกิดหาน้องแรมได้เลย หมายเลข31มันจะเป็นพระกรุท่าเรือนะพี่เนาะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข32เหรียญหลวงพ่อเสา นี่ค่ะ อำเภอสูงเนินนครราชสีมา ปิดได้เลย วัดกุดเวียน ต่อไปก็เป็นหมายเลข33รูปหล่อหลวงพ่อเงินนี่ค่ะ เนื้อทองคำหรือเปล่าเนาะนี่ หนักประมาณบาท50นี่ค่ะหมายเลข33ต่อไปก็เป็นหมายเลข34อันนี้หลวงพ่อโต เคลือบลักดำนะพี่นะ เป็นเนื้อดินนะแต่เคลือบลักสีดำ เคลือบโคตรเก่าอ่ะ นี่ค่ะหมายเลข34ถูกใจทักหาได้เลยติดต่อน้องแรมได้เลยนะ เก่ามากต่อไปก็เป็นหมายเลข35รูปหล่อหลวงพ่อทบ นี่ค่ะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข36รูปหล่อหลวงพ่อเงิน อันนี้อาจารย์แจ๊ะหรือเปล่าพี่ต้องดูกันเอาเองนะ เพราะว่าน้องแรมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะพี่นะ ปิดได้เลย รูปหล่อหลวงพ่อเงินอาจารย์แจ๊ะอะไรเนี่ย ต่อไปก็เป็นหมายเลข37อันนี้อิน หญิงชายกอดกัน อินนะพี่นะ อันนี้นะหน้าทองไว้พาขายนะพี่ อินตัวใหญ่นะพี่นะไม่เล็กเท่าไหร่ตัวใหญ่ ต่อไปก็เป็นหมายเลข38นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิม เหรียญทองแดงกระไหล ปี38นะพี่นะนครสวรรค์ออกหนองบัว ผิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข39รูปหล่อหลวงพ่อเงินนี่ค่ะ นิยม ปิดได้เลยนะเลี่ยมหลังตันเนาะ นี่ค่ะชอบก็สะกิดน้องแรมนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข40นี่ค่ะอันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตา เหมือนจะเป็นสามชายหรืออะไรนี่เนี่ย ปิดได้เลยสวยจึ้งคนึงหา วันนี้มีมาฝาก 40 รายการนะ ราคา 150 บาท ทุกชิ้นนะพี่ คนไหนโอนก่อนมีสิทธิ์ก่อนงดจองนะ นี่ค่ะ คนไหนที่จองไว้กรุณาเคลียร์ด้วยนะพี่นะ เคลียร์ด้วยนะคะ จองหลายวันนะพี่ หลายวันติดกัน ฝากพี่ๆ FC นะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม ในช่องน้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะ วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะ EP หน้าก็เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ